สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับ ก็วันนี้นะครับช่างเป้ มีงานมาหนึ่งตัวนะครับเป็น macbook 15 นิ้วนะครับ A1398 มาในอาการโดนน้ำนะครับแล้วก็รีบลูกค้าเนี่ยก็รีบ นำเครื่องเข้ามาให้ทำความสะอาดนะครับตอนนี้ก็ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรามาดูกันดีกว่า ก็ นอกจากคราบน้ำเนี่ยก็จะมีคราบฝุ่นนะครับนี่ก็ทำการ เคลียร์คราบน้ำอะไรออกหมดแล้วนะครับ ใช้ไดร์เป่าลมเป่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูผมใส่ขั้วแบตนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ มาดูว่าเครื่องมันเปิดติดไหมนะครับ กดเปิดหนึ่งที่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มีเสียงขึ้นมาแล้วนะครับ รูปโลโก้ขึ้นมาแล้ว เปิดติดแล้วนะครับผม ก็ถ้าลูกค้านะครับท่านไหนที่มีเครื่องโดนน้ำมานะครับก็อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกระแสไฟเนี่ยมันจะไหลวิ่งผ่านเข้าตัวบอร์ดนะครับแล้วถ้ามันยังมีน้ำอยู่บนตัวบอร์ดเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดการช็อตได้แล้วมันอาจจะทำให้เปิดไม่ติดนะครับก็ ให้รีบนำเครื่องเข้าร้านนะครับที่ใกล้ที่สุดนะครับผมหรือว่าจะส่งเข้ามาที่ร้านสมายทีก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการล้างตัว เมนบอร์ดให้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องให้ ถ้าโดนน้ำไม่เยอะนะครับ ก็ อย่าทิ้งไว้นานนะครับถ้ามันหกใส่เนี่ยก็ทำการเอา ทิชชู่นะครับค่อยๆซับ น้ำ ออกนะครับผม ก็ช่างเป้ก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ